ยินดีต้อนรับคณะกรรมการในการพิจารณาผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ระดับชาติ ประจำปี 2564 ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางศุภาพิชญ์ อุดรสรรพ์ ครูโรงเรียนมัธยมวาริชภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร สำเร็จการศึกษารัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปี 2551 และครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารและพัฒนาการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปี 2564 องค์ประกอบที่ 1 ด้านสมรรถนะการปฏิบัติงาน มีความสามารถในการสื่อสาร แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างครูกับนักเรียน ให้ความสนใจ ส่งเสริมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เป็นไปตามขั้นตอนได้อย่างเป็นระบบ สามารถนำผลการสื่อสารไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนางาน มีทักษะการตัดสินใจ และแก้ปัญหาที่ทันต่อเหตุการณ์ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของผู้เรียน สร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนความรู้ในสถานศึกษา และนอกสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 ด้านคุณลักษณะบุคคล ปฏิบัติงานบรรลุวัตถุประสงค์ และติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ให้บริการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาด้วยความเต็มใจ ให้โอกาสนักเรียน โดยคำนึงถึงความเป็นธรรม องค์ประกอบที่ 3 ด้านคุณภาพงาน การยกระดับคุณภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการสร้างเสริมทักษะชีวิต ด้วยนวัตกรรมน้ำฝนโมเดล มีเป้าหมายเพื่อดูแล ช่วยเหลือ พิทักษ์ ปกป้อง คุ้มครองอย่างรอบด้าน ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 8 ประการ มีองค์ความรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการทักษะชีวิต ผสมผสานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 5 ขั้นตอนของงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 1. รู้รอบตัวบุคคล 2. คัดกรองสนองผล 3. ส่งเสริมและพัฒนาทุกกลุ่มทุกคน 4. แก้ปัญหาป้องกันปฏิบัติตน และ 5. ช่วยเหลือส่งต่อจากผลแห่งการร่วมมือ ครูที่ปรึกษา ผู้บริหาร เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา นวัตกรรมมีความสอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการในการพัฒนา จากแนวคิดทฤษฎีอนุกรมวิธานของบลูม ที่จำแนกจุดมุ่งหมายการเรียนรู้ออกเป็น 3 ด้าน คือด้านพุทธพิสัย ทักษพิสัย และจิตพิสัย ซึ่งมีองค์ประกอบของนวัตกรรมที่ครอบคลุมด้วยกระบวนการผ่านการศึกษาวิเคราะห์ สามารถนำมาปฏิบัติได้จริงและเผยแพร่ได้ ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ ส่งผลให้ผู้เรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีผลสัมฤทธิ์และทักษะชีวิตบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาในระดับที่สูงขึ้น เมื่อเปรียบเทียบจากค่าร้อยละของทักษะชีวิตของผู้เรียน ในกิจกรรมฐานการเรียนรู้ และผลคะแนนสอบโอเน็ตเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 4 ปีการศึกษา คือปี 2561 ถึง 2564 องค์ประกอบที่ 4 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน เป็นรูปแบบนวัตกรรมที่น่าสนใจ โดยอ้างอิงข้อมูลจากนโยบายของต้นสังกัด และนำมาพัฒนากระบวนการอย่างเป็นขั้นตอน กระตุ้นความสนใจอย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ สังเคราะห์ ก่อกำเนิดไอเดีย แสวงหาเครือข่ายความร่วมมือ ร่วมพัฒนานวัตกรรม ขยายผลและแบ่งปันความสำเร็จ องค์ประกอบที่ 5 ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จากการพัฒนาต่อยอดความร่วมมือ ส่งผลให้เกิดรูปแบบนวัตกรรม การขับเคลื่อนการเรียนการสอน น้ำฝนโมเดล ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน มีวิสัยทัศน์เพื่อการพัฒนาองค์ความรู้สู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน เป็นหยดน้ำที่ชุบชีวิต ให้ต้นกล้าเจริญงอกงามด้วยความปลอดภัย มีการแสวงหาความรู้ใหม่ วิจัยและพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติให้กับผู้ร่วมวิชาชีพครู และผู้บริหารสถานศึกษา การประเมินตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่ 1 ผลที่เกิดกับผู้เรียน จากการดำเนินงานด้วยนวัตกรรม การขับเคลื่อนการเรียนการสอน น้ำฝนโมเดล เพื่อการพัฒนาองค์ความรู้ สู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน ยกระดับคุณภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และสร้างเสริมทักษะชีวิต ส่งผลให้ผู้เรียน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ องค์ความรู้ตามหลักสูตร มีทักษะชีวิต และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากหน่วยงานต้นสังกัด องค์กรท้องถิ่น สำนักงานเขตพื้นที่ และระดับจังหวัด สามารถเผยแพร่ผลงานในระดับภาค และระดับชาติ องค์ประกอบที่ 2 ผลการพัฒนาตนเอง เป็นแบบอย่างและเป็นที่ยอมรับของบุคคล พัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับผลที่เกิดกับผู้เรียนและวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 3 การดำเนินงานผลงานที่เป็นเลิศ เป็นต้นแบบในการเผยแพร่ขยายผลเพื่อไปใช้ประโยชน์กับผู้เรียนแบบองค์รวม ด้วยกระบวนการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางการเรียนการสอน แก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติ 2 ปีต่อเนื่อง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้นม.ต้นและม.ปลาย ประจำปี 2563 ถึง 2564 ออกอากาศช่อง OBEC Channel ในรายการพุธเช้าข่าวสพท และรางวัล Best Practice ระดับชาติ โครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม การเผยแพร่และจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ส่งผลต่อยอดให้สถานศึกษา ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดีในการเป็น Best Practice อย่างภาคภูมิใจ ความสำเร็จอันสูงสุดคือคุณภาพชีวิตของผู้เรียน เพราะหัวใจสำคัญ คือครู เปรียบเสมือนมือที่คอยโอบอุ้ม ส่งเสริมผู้เรียนให้มีความสมบูรณ์ ทั้งทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา และมีคุณธรรมจริยธรรม